และยังคงต่อมานะคะในเรื่องของคนไทยไร้สัญชาติก็มีการแก้ไขปัญหาค่ะเพราะว่าศอ.บต.เขาได้มีการเดินหน้าในการตรวจ
ครับ
DNA คนไทยไร้สัญชาติที่ตกหล่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ประเทศมาเลเซียค่ะ จากปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือว่าบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์นะคะศอ.บต.ก็ได้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาสถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร์เพื่อให้สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิเสรีภาพและการบริการขั้นพื้นฐานต่างๆจากรัฐได้อย่างเท่าเทียมกับประชาชนที่มีสัญชาติไทยนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้อย่างเท่าเทียมค่ะโดยที่ผ่านมานะคะศอ.บต.ก็ได้ทำการช่วยเหลือโดยครอบคลุมและก็เป็นธรรมภายใต้โครงการการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์มีการช่วยเหลือคนไทยค่ะที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียมาตั้งแต่ปี 2560 มาจนถึงปี 2566 นะคะจำนวน 353 คนด้วยกันและคนไทยในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ที่จำนวน 2,018 คนค่ะพร้อมทั้งทำการสำรวจอย่างครอบคลุมในทุกพื้นที่แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาในเชิงรุกด้วยค่ะศอ.บต.ก็มีการดำเนินการในเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วก็สำรวจข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่ามีคนไทยนะคะที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ตกหล่นอีกเป็นจำนวนมากทั้งนี้ก็เลยมีการบูรณาการความร่วมมือกับสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูค่ะจัดกิจกรรมกงสุลสัญจรณพื้นที่ห่างไกลในรัฐกาลันตันของประเทศมาเลเซียค่ะพบว่ามีคนไทยที่ยังไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์อีกจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งทั้งสองกรณีก็จะมีการเร่งให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนค่ะ
สำหรับการอำนวยความสะดวกด้านการออกบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่คนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับที่จะสามารถยืนยันตัวตนความเป็นคนไทยได้แล้วนะครับโดยสบต.เองก็ได้มีการร่วมกันนะครับกับกรมการปกครองและก็สถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูในการจัดมหกรรมการเข้าถึงบริการภาครัฐสัญจรโดยใช้สำนักทะเบียนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับเปิดเป็นจุดบริการ One Stop Service ในการดำเนินการออกบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จภายใน1วันโดยนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมนะครับกว่า 70 คนครับ